นโมูพุทธ,ธายะพระพุทธ,ธไตรรัตนญาณมณีนพราชศีสาหัสสุุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธ,ธาบูชาธรรมมาบูชาสังฆาบูชาอคีทานาะ หังวันทามิธุระโตอหังวันทามิอาตุโยอหังวันทามิสัพพโซพุทธะอัมมาสังฆะผู้เชื่